เออมื้อนี้สิอ่อมหนูกินแซ่บๆก่อนง่ายน่ะ อ่อมหนูใส่บักเขือ ใส่ผักใส่ ขมจักหน่อย อืม เตรียมมาไว้กัน
บ่บ่
ของ
บ่เริ่มวิธีปรุงให้เพิ่นจ้ะ
มันโดนมากันก่อน
เราต้องปรุงเริ่มแรกข้างหม้อ
มันเป็นหยังจังมาสอดมา เตรียมการ เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อน นัวหรือบ่นัว เกือบสิแซ่บ บ่ทันได้ปรุงเด้เนี่ยใกล้สิแซ่บแล้ว ซอยหอมซอยผักไว้ อันนี้ผัก ใส่ ให้มันขมหน่อยนึง อืม เดี๋ยวก็ใกล้สิได้กินแล้ว โอ้หายากเด้หนูน้ำเนี่ย บ่มีใครได้กินมาง่ายเด้ ต้องไปหลีอยู่โพ้นพุ่น อยู่ในสาพุ่น ตัวที่ห่างได้
มันจะคู่แล้วนะ
กินแซ่บๆจะคำตัว เอาหยังวะเอาหยังวะ <coughs> หนึ่งนาที มันสุกๆยังอร่อย แนวว่ามันแนวกินดิบคือก้อยเนี่ยเด้ ต้องให้สุกที่สุด ก้อยเนี่ยถือไฟบ่ได้ขิวควันไฟขันก้อยเนี่ย <coughs> เพิ่มนัวหน่อยหนึ่ง <coughs> ขาดบ่ได้
ปลาแดกอันนี้ใส่ ปลาแดกตำบักหุ่งใส่หาแม่สิบ่เหม็น ปลาแดกอันนี้ใส่
บัวลงไป โอ้ น้ำขาดน้ำตัวนี้ มันจะได้เพิ่มน้ำจักหน่อยติหั่น มาคือ บ่เข้ากันแล้ว เนี่ย <laughs> น่าจะอร่อยแล้วนะเนี่ย ผักเหี่ยวแล้วซิมตัวบัด ขาดยังก็ได้ มา นี่ก็พอแล้ว ฮะบาดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว หากินบาดเนี่ย อ่อมหนูเอาสำหรับก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ